กลับมาในรายการกับข้าวแม่นะครับเมื่อสักครู่เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรครับแม่ครับ
ค่ะ
ผัดสตอใส่กุ้งไก่จ้ะ
อ่า
สตอใส่กุ้งไก่
จ้ะ
หรือกุ้งไก่ผัดสตอ
เป็นแบบผัด
กุ้งไก่ผัดสตอ
นั่นเอง
ไม่ใช่ สตอผัดกุ้งไก่
สตอไก่ผัดกุ้ง
เออ
ไม่ใช่กุ้งไก่ผัดสตอ
กุ้งผัดสตอผัดสตอผัดกุ้งกุ้ง
เออ
ส่วนผสมของเมนูผัดสะตอใส่กุ้งไก่นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่กุ้ง สะตอกะปิ พริกขี้หนู กระเทียม เกลือ น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลค่ะ
ไปเอาสูตรมาจากไหนสูตรเนี้ย
ก็อันนี้ก็คือตั้งแต่สมัยที่ อดีตนู้นเลยอะค่ะก็
พ่อจีบกับแม่ใหม่
มีคนเอาสตอฟรีมาให้ค่ะก็เลยไม่รู้จะทำไงก็ตัวเองก็ทานไม่ค่อยเป็น
ๆค่ะ
เล่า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 ด้วยทำด้วย
ก็เลย มันนึกขึ้นมาได้ว่าเออลองผัดสตอตอนแรกเลยนั่นสมัยก่อนยังจนอยู่ก็ทำใส่หมูก่อนนะคะ
เออ
อืมอืม
เออแต่พอตอนหลังนี่พอมีตังค์ขึ้นมานิดนึงอ่ะก็เลยเริ่มทำ
อืม
ง่ายเยอะไหม
ใส่ไก่กุ้ง
ต้องเลือกกุ้งแบบไหนแม่ต้องเป็นกุ้งสุทธิราชหรือว่ากุ้งแบบไหน
อืม
กุ้งสุธิราชนี่คือลิเกแม่ชอบค่ะ แต่ถ้าเป็นกุ้งนี่คือก็คือกุ้งธรรมดาที่
ใส่ทั้งคั่วไม่ได้เหรอแม่
ฮะ
หนูชอบกินคั่วมันด้วยเนี่ยพริกอะพริกอะ
แล้ว ได้ได้เอา
น่า
ตุ๊
ใส่ไปเลย
รักอ่ะ
ไม่ต้องหมดเดี๋ยวเธอไป
ค่ะใส่ไปเลยจ้ะ
กุ้งต้องเป็นกุ้งแบบไหนแม่ครับ
ป้ายหน้า
ก็กุ้งก็เหมือนเราไปซื้อ
เยอะแค่ไหนพี่
พอป่ะแม่
ตลาดธรรมดาจ้ะอีกนิดหนึ่งก็ได้ลูกค้าอีกนิด
ต้องเป็นกุ้งแบบตัวใหญ่ๆไหมหรือว่าแบบไหนก็ได้
พอแม่
กลางๆก็พอลูกค้า
พอแม่
นั่นอีกนิดนึงก็ได้เพราะว่าไก่
มันมีคนถาม
โอเคโอเคโอเค
ไก่เยอะโอเค
อีตาตุ้ยถามอย่าให้พร้อมกันสิ
อืมจ้ะอืม
แม่ก็จะตอบพี่เอกอยู่ก็ไปรอตอบเรื่องโน่น
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
อ่าเอา
อยู่
แล้ว
อะไร
เอาถามเด็ดตาแกแล้ว
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กระเทียมด้วยใส่กระเทียมด้วย
ทำตัวให้เป็นประโยชน์เอาตาม
ตามตุยตาม
ลูกตามกินเก่งนักต้องตาม
แม่ขาพริกที่เหลือเนี่ยหนูขอเป็นพริกน้ำปลาได้ไหมอะ
จ้าจ้า ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แกะสตอเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ต้องสอนหรอกเพราะว่าพี่เอกเนี่ยเป็นคนใต้อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อจ้าจ้า
เรื่องแกะสตอนี่สบายมากถ้าคนใต้จริงๆก็ทานเนี่ยเขาจะทานทั้งเปลือก
อ่ะ
การทานทั้งเปลือกเนี่ยมันจะช่วยเรื่องเบาหวาน
มานี้ให้แม่
อ๋อ
สตอเนี่ย
เปลือกมันช่วย
แล้ว
เอามีดมาให้แม่
ได้เหรอ
ใช่
ก่อนมีไหม
แล้วช่วยเรื่องการเจริญอาหาร
อืม
เดี๋ยวแม่
จ้าจ้า
กุ้งแม่หั่นอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องหั่นค่ะไม่งั้นมันเวลาผัดแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อลูกค่ะ
เอากี่ซี่
ต้องหั่นอย่างนี้ค่ะ
โอ้นี่เพิ่งจะเห็นเมนูนี้แปลกอีกพี่ไฮ
สาม ขาขา
ปกติกุ้งเนี่ยเราผัดเป็นตัวตัว
ไม่ส่วนมากถ้าเขาขายหรือเราไปซื้อตามร้านเนี่ยเขาต้องการความสวยงามลูก
อ๋อ อ๋อนี่เป็นคำคำเหรอคะแม่ขา
จ้านี่คือ
พอละ
ถ้ายิ่งถ้าคุณตุ้ย
พอแล้วเหรอ
พอละ
เขาเหวยเองเนี่ยต้องเป็นคำให้เขาเท่านั้นหางเขาก็ไม่เหวยอะไรเขาก็ไม่เอาทั้งนั้นนะจ๊ะ
อืม
คุณตุ้ยเป็นคนเรื่องมากเหมือนกันนะ
เรื่องมากมาก
เหมือนแม่ครับผม
<laughs> ไม่จริงอะแม่ไม่เคยเรื่องมากอย่างหนู
อืม
เดี๋ยวแม่จะคอยดูซิว่าเองมีเมียเมียเองจะทำกับเองให้อย่างนี้ไหม
เออ
เอออย่ามาเลยโถ
แล้วจะมีได้ไหมล่ะ
ไม่มีใครเอามันหรอกเพราะมันแก่แล้วไม่แล้วก็ไม่มีเวลาให้เขาด้วย
จริงเหรอแม่แม่หวงหรือ
นี่
จริงๆค่ะ
เปล่า
ไม่ห่วงแต่ห่วงแต่ใครจะเอาไปไปเถอะมึงมาเล่นอะไรกับก้นกูไอ้นี่บ้าบ้าเออนี่แหละโอเค
เออ
แม่
จ้าจ้า
แล้วตอนเลี้ยงมาตอนเด็กๆเนี่ยน้องอ่ะดื้อไหม
ค่ะ
ตอนเด็กๆ
เอาจริงๆอืม
เด็กๆก็ไม่ดื้อเท่าไหร่นะคะจริงๆค่ะเรื่องจริงเลย
เขาเป็นคนที่อยู่ในระเบียบตั้งแต่แรกเลยเห
อืม
จ้าแล้วแม่จะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างเข้มระหว่างแ
รอ
ใส่ไว้ก่อน
เออ
ม่กับพ่อนี่เราลองถามเขาสิคะว่าเขากลัวใครระหว่าง
แม่ใส่หมดเลยป่ะ แม่ใส่หมดเลยป่ะ
แม่มึงกับพ่อมึงอะมึงกลัวใคร
กลัวแม่กว่า
พ่อกลัวแม่ไหม
พ่อกลัวแม่
ไม่เหลือนะไม่เหลือ
<laughs> จะว่ากลัวก็ไม่เชิงหรอกนะมันเหมือนว่าเขาก็เหมือนให้เกียรติแม่มากกว่าเพราะว่าแม่จะเป็นคนที่
อืมอืมอืม
ใส่ในนี้
ว่าไม่เล่นหวยไม่แต่งตัวไม่เที่ยวไม่อะไรทั้งนั้นเลยไง
อืมอืมอืม
แล้ว
แต่ทีนี้เขาต้องอยู่ในกรอบแม่ด้วย
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าคุณขอฉันให้แต่
สามซี่พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้องมีเหตุผลยายเขาเคยสอนแม่ไว้ยายตุ้ยเนี่ยเคยสอนแม่ไว้ว่าคนเราถ้าหิวอยากอะเจออะไรมันก็อยาก
ค่ะ อืม
แต่ถ้าหิวเนี่ยกินไปเลยลูกกินให้อิ่มเลยทีเดียวจบเนี่ยคือยายตุ้ยสอนแม่ไว้แล้วแม่ก็จะจำเพราะแม่จนค่ะ
อืม
แล้วตอนเด็กๆเขาไม่ซนเลยเหรอแม่
สมัย เด็กๆแกชอบเล่นคนเดียวเชิดการ์ตูนสมัยก่อนนี่จน
อ๋อชอบเล่นอยู่คนเดียว
ค่ะไอ้สมัยก่อนนี่จนก็ไอ้จะซื้อไอ้การ์ตูนห่อๆตัวเล็ก
แม่ใช้น้ำมันอะไร
พี่ไฮมา
ๆก็ ธรรมดาถ้าแม่ทำกินเองนะแม่จะใช้น้ำมันพืชธรรมดาแต่ถ้าให้ทำอาหารเฉพาะของคุณตุ้ยโดยเฉพาะเนี่ยต้องใช้
พี่ไฮเมื่อกี้เปิดไง
น้ำมันมะกอกค่ะน้ำมันมะกอกนี่คือหนึ่งคือกินแล้วไม่อ้วน
อ่
อ่า
แต่แพงชิปเลย
า
แพงแพง
ขวดนึงตั้ง 200-300-400
เอาเหอะแม่
ใส่นี่นะใส่หมดเลย
ค่ะแล้วทีนี้
เรามี เราซื้อกินได้แล้วนะแม่เนาะ
ไม่ก็เขาให้ตังค์ใช่ไงถ้าเองไม่มีเงินมาให้ค่าเขาก็ไม่ทำให้เองกินหรอกของแพงอ่ะแค่นี้
นี่ไงสำคัญตรงเนี้ยตุ้ยฟังไว้นะ
จ้ะ
พี่ดูท่าทางตุ้ยไม่เป็นอะไรเลยนะ
ลูกเนี่ยเวลาเขาผ่านี่อย่างนี้สิคะเนี่ยแค่ อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะหรือไม่ก็ถ้าทำไม่ได้ก็งัดอย่างนี้เลยก็ได้อ่ะคนลูกคน
มาละมาละ ให้ผมหั่นมีดเถอะมือไม้สั่น
โอ้ยโทษเอาไหน นิดนึงใส่กะปิเลยเนี่ยกะปิไม่ต้องเยอะนะไม่เยอะเนี่ยแค่นี้ค่ะแค่นี้ค่ะ
อะไรอะไร ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม
โอเคแม่ขาเอาแค่ไหนคะ
เริ่มหอมแล้วนะ
เดียว
หอมแล้วหอมกระเทียมหอมพริกหอมแบบว่าไม่น่าตุ้ยไม่กลัวผมเหม็นใช่ไหมแม่
แม่ใช้เกลือใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะอย่าเพิ่ง
มันไม่เดินผ่านครัวเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
มันกลัวหัวเหม็นใช่ไหม
<coughs> ถ้าเกิดแม่อยู่ในครัวเขาก็จะปิดประตูเขาบอกหัวเขาเหม็นเขาเกลียดสระผม
เออฮะ
ใส่ไก่ลงไป หน่อยโอเค ไอ้หนูเนี่ยน้ำ
นี่เกลือเกลือ
เกลือหรือน้ำตาล
เกลือเกลือครับ
แน่ใจนะ
ครับนี่น้ำตาล
ที่บ้านนี้เขียนหลอกไว้ตลอดนะ
หลอกอะไรอ่ะ
หลอกมด
นั่นสิ
หลอกทำไม
เพราะว่ามดมันชอบไปลงที่น้ำตาลพี่ก็เลยเขียนเกลือเป็นน้ำตาล
อ๋อหมด
ให้มดไปกินที่เกลือ
เดี๋ยว
ไอ้อันน้ำส้มอยู่ไหนเมื่อกี้น้ำส้มอยู่โน่นน่ะริมโน้นน่ะลูกค้า
ให้แม่กับ ลูกเขาทะเลาะกันก่อน ยกพวงมาเลยที่ยกพวงมา
ใช่เหรอเนี่ย
นี่ตุ้ยไม่เข้าครัวจริงๆไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่
ไม่ใช่เองนี่หาเรื่องแล้วสิ กินเป็นอย่างเดียว
เอาแล้วบ่นอีกแล้ว
นี่น้ำเปล่าเนี่ย
เธอยกพวงมาให้แม่เลยเธอยกพวงมาใกล้เลยตุ้ย
มา
อันนี้เดี๋ยวเอามือก็ได้
แต่ว่าพี่ไฮายเราสังเกตไหม
จ๋า ขา
แม่น้องตุ้ยอ่ะ
อุ้ยน่ากิน
ใส่อะไรก็ตามแต่จะต้องไม่ขาดน้ำส้ม
ใช่ใช่ต้อง
เยอะไหม
นิดหนึ่งเอามา
ตัดน้ำส้มนิดนึงนิดนึง
สัก
ของแม่เป็นสูตรพิเศษของเขาเหมือนกันนะคือต้องตัดน้ำส้ม
ช้อนหนึ่งค่ะเอามา จ้าจ้าได้ค่ะใช่
อ่าฮะเพราะไม่กินชูรสแล้วปั๊บเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นเปรี้ยวแล้วนัวๆนิดนึงใช่ไหมแม่คะ
ใช่ค่ะให้มันมีนิดนึงคือแล้วอย่างแม่จะถือคติว่ามันไม่กินเยอะๆแล้วมันไม่เลี่ยนแล้วคุณตุ้ยเขาจะกินส่วนืมากกินอันเนี้ยเยอะกว่าข้าว
อ ม
พ่อน้องตุ้ยนี่ทำอาหารประเภทอะไรอร่อยแม่
อ๋อ กินกลับมากกว่าข้าวเหรอคะ
เนี่ยมีผัดสะตอที่เขาทำ
ผัดสตอ ค่ะใช่ค่ะอันนี้แล้วก็ส่วนมากแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เริ่มแก่ตัวเนี่ยส่วนมากแม่น้อยไม่ทำแล้วแม่น้อยขี้เกียจแม่น้อยให้อีตาเชียนมันทำคือพ่อเขานี่แหละค่ะ
แล้วช่วงนี้เวลาคุมน้ำหนักเนี่ยตุ้ยดูแลตัวเองยังไงคุมยังไง
ผมจะ กินวันละมื้อครับ
อ่า
ครึ่งเช้า
ครึ่งชาม
ครึ่งเช้าครับ
อ๋อ
พอละมั้งไหน
คือประมาณ4 โมงเย็น4 โมงเช้า
กินวันละมื้อ
ครับ
กินเวลาเท่าไหร่ต้องตั้งเวลาไหม
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เที่ยง
เที่ยง
บ่ายแต่วันนี้จะมีหลุดนิดนึงนะ
อ่าฮะ
ถ้าจะมีผัดสะตอขนาดนี้เนี่ย
อ่าฮะก็อาจจะสักสองมื้อ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาน้ำไหมใส่น้ำไหม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผัดสตอแปลกๆนะ
อ่า
พอแล้วมั้งใส่มั้ง
ที่ไม่ค่อยคุ้นกลิ่น
ใส่ไหมใส่ไหม
ใช่ไหม
คือของแม่เนี่ยน้ำมันเนี่ยแม่จะเน้นน้ำมันพืชเลยใช่ไหมครับ
มันเยอะไปป่ะ ถ้าเป็นผัดให้ตุ้ยก็ต้องเป็นน้ำมันมะกอกใช่ค่ะ
อันนี้ไม่เอาเหรอ
โอ้ยน้ำมันบางประกอบก็ไกลมากเลยมันต้องไปไกลอ่ะ
ไม่หมาย
โอ้ย
น้ำมันมะกอกที่ห้างที่แพงๆที่แม่ไม่อยาก
ถึงน้ำมันมะกอกเออ ใช่ใช่
ใช้อะเพราะมันแพง
อ๋อน้ำมันนึกว่าน้ำมันที่บางประกอบมันไกลมากเลยอยู่ใกล้ๆดาวคะนองนู่น
แต่แม่ ใช้ขวดนึงน้ำมันถูกๆอะค่ะ
แม่เอาไงดีถ้าเป็นตุ้ยพูดแบบเมื่อกี้นะ
นี่
นี่ก็จะหันมาพ่อเลยแต่ว่าเกรงใจ
เกิด อ่าเกรงใจ
จะทะเลาะกันตลอดอะจ้ะอยู่ๆด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยบางทีดึงกางเกงกันมั่ง
แม่แล้วเขาไปใช้นิสัยอย่างนี้ไปเที่ยวล้วงคนอื่นมั้งเหรอแม่
อันนี้มันแม่ไม่ได้ไปกับเขานี่เวลาไปข้างนอก
ไปกองถ่ายอ่ะเขาเคยล้วงอาภาพรเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะกองถ่ายแม่ไม่รู้แต่ทำไมเด็กๆอ่ะมีพี่เลี้ยงอะค่ะฉลาดมากด้วยนะทำเป็นไปกอดข้างหลังเขานึกออกไหม
เผ็ดว่ะ ไม่ได้
ลืมตัวไงนึกว่าแม่
ตุ้ยเนี่ยเหรอ
ว่าค่ะตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่อนุบาลไม่ใช่เล็กๆตั้งแต่
ลืมตัวไงนึกว่าแม่
เคยเห็นพ่อทำเหรอตุ้ย
อนุบาล
แม่น้อยเนี่ยเป็นคนคุยสนุกมากๆนะคะ ดูซิฟังเพลินเผลอแป๊บเดียวทำกับข้าวเสร็จซะแล้ว แถมหน้าตาสีสันของผัดสะตอนะคะ ก็น่ากินชวนให้ลิ้มลองซะจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ของข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแอบไปดูแม่เรียงกับแม่เล้งกันหน่อยค่ะ ว่าทำขนมบัวลอยกันเป็นยังไงบ้าง ว่าแต่บัวลอยเนี่ยต้องเริ่มทำจากอะไรก่อนคะแม่เรียง
นวดแป้งก่อนทำขนมบัวลอย
ส่วนผสมในการทำบัวลอยนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว กะทิ เกลือ และก็น้ำตาลค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เกลือใส่หน่อยแรกค่ะ ใส่น้ำ นวดแป้งไปก่อนนั้น ถ้าแป้งไม่ติดมือมันใช้ได้แล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ยลืมกระชายหมากหมอจะไปเอากระชายหมากโอ้แม่ทำเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เสร็จจะเสร็จแล้ว
โอ้ช่วยเดี๋ยวช่วยปั้นงั้น
ลูกเล็กลูกใหญ่อะ
เอาลูกพอดีสิขนาดนี้นี่กินได้เต็มคำปั้นเนี่ยไม่ต้องให้กลมลักลวกแล้วเดี๋ยวมันก็กลมเองไปลวกกันแล้ว กลมไม่กลมมันเหมือนกันหมด
หลังจากปั้นแป้งบัวลอยเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำแป้งไปต้มแล้วก็ทำน้ำกะทิต่อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวต้มแป้งก่อน
ต้องต้มแป้งก่อนเทใส่เลยนะน้องแม่นะ
ตีใส่ไปเลย
ก็ต้องให้แป้งสุกก่อน
ทำไมแป้งมันชุบ
แป้งสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมาแล้วเราต้องล้างก่อนนะไม่ล้างมันก็เป็นเมือกก็ปั้นแป้งแล้วมาลวกให้สุกก็ไปล้างแล้วก็ใส่กะทิเคี่ยวน้ำตาลใส่มันก็เสร็จแล้วอ่ะ
น้ำกะทิใส่
ใส่เกลือหน่อยนึงรอกะทิเดือดใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลก็ใส่นี่แหละเอาแล้วเนาะแม่เนาะเดือดแล้วเนาะใช้ได้
ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว กวนเลยกวนเลย
ทำง่ายจะตายบนตัวลอย ถ้าเราเทแป้งไปแล้วเราต้องค่อยคนไม่คนแล้วมันติดตูดหม้อ เอาละพอดีเลย
ทำง่ายจริงๆด้วยค่ะสำหรับเมนูขนมบัวลอยของแม่เรียงกับแม่เล้ง ทีนี้ของข้าวเสร็จแล้วของหวานก็เสร็จแล้ว พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้อมวงกินข้าวกันค่ะ
แฟนๆ รายการกับข้าวแม่ทุกท่านครับ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกับโปรเจกต์พิเศษ กับข้าวแม่สูตรเด็ดแม่ซุปตาครับ โดยการโพสต์ภาพและบรรยายความประทับใจกับข้าวฝีมือแม่ของคุณที่คิดว่าเด็ดที่สุด พร้อม #JSL #กับข้าวแม่ #สูตรเด็ดกับข้าวแม่ ลุ้นรับ gift voucher ที่พักสุดชิคจากเพลินวาน2รางวัลคือ รางวัลยอดไลค์มากที่สุด 1 รางวัล และรางวัลยอดแชร์มากที่สุด 1 รางวัลครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน และประกาศผลในรายการวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ
วันนั้นน่ะที่ตุ้ยได้ คะแนนถล่มทลาย ดูแม่สัมภาษณ์ แล้วมันเป็นอะไรที่มันบริสุทธิ์มากอะแม่แบบแม่พูดจากใจอะพี่ว่าตรงเนี้ยคะแนนถล่มทลายก็คือผู้หญิงคนนี้แหละ
แม่จะถือปฏิฐานไว้อย่างว่าฉันจะต้องให้ลูกฉันจบปริญญาสักคนหนึ่งให้ได้เพราะญาติพี่น้องเราไม่มีเลยเราอยู่ในครอบครัวจนนะคะ
อืม
ก็ถึงได้บอกว่าสองมือล้างส้วมอ่ะเอาทุกอย่างอ่ะขอให้มีตังค์มา